มันคิดว่าผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยยังไม่เข้าใจอีกอย่างนึงคือว่า
อืม
กลุ่มที่ไปออนตรงนั้นนะมันไม่ใช่กลุ่มที่เข้าไม่ถึงอย่างเดียวนะแต่เนี่ย
ครับ เออ
กลุ่มเบียร์จากระบบออนไลน์ก็ไปที่นู่นใหม่
ใช่
ไปสมทบที่นู่น
เออ
เผื่อฟุกเว้ยเผื่อฟุกเว้ย
ครับ <chuckles> ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม มันก็เลย
เออ
แล้วสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลผมไม่อยากจะใช้คำว่าไม่คุยกับกสทช.เลยหรือกสทช.ไม่ให้ข้อมูลก็คือว่าคุณศักดิ์ชัยพี่ตุยนะท่านผู้ชมฮะ
เออ อือฮึครับ
ที่โชว์ตัวเลข62ล้านเลขหมายเนี่ย
อ่าฮะ
เฮ้ยคุณเข้าใจโครงสร้างของธุรกิจมือถือหรือเปล่า ไอการที่บอกมีอยู่62ล้านเลขหมายนี่มันไม่ได้มีอยู่จริงในเชิงปฏิบัติในเชิงการใช้
อ่าฮะ เออ
อย่างคุณศักดิ์ชัยเนี่ยสมมติคุณศักดิ์ชัยลงทะเบียนไว้3ซิมเนี่ย
ครับ
ตอนนี้คุณศักดิ์ชัยจะเหลือซิมเดียวก็ได้
อ่าฮะครับ
ติดต่อลงทะเบียนออนไลน์เนี่ยรัฐบาลเอาข้อมูลตัวนี้มาเป็นตัวอธิบายไง
อืม อืม
ที่แต่ก่อนนี้ใครๆก็แย้งว่าเฮ้ยแล้วคนที่ไม่มีมือถือล่ะคนไม่มีคนเข้าไม่ถึงล่ะเฮ้ยเรามีฐานข้อมูลคนใช้ถึง2ล้านซิม
เออ อืม อืม
หลายคนอาจจะบอกว่าทำไมบริษัทมือถือไม่เคลียร์เบอร์เหล่านี้ไป
อืม
การโชว์ยอด เคลมยอดผู้ใช้เครือข่ายไหนก็แล้วแต่
อืม
มันคงสถานะหุ้นในตลาดหุ้นของเครือข่ายนั้นไว้
อ๋อ อ๋อมันเป็นอุบายในการที่จะพยุงราคาหุ้นอีกด้วย
หรือเหมือนแต่จานดาวเทียมที่เราเห็นคือเกลื่อนเนี่ย
เออ ครับ เออ
บางเจ้าเนี่ยมันไม่มีคนใช้แล้ว
ครับอืม
ผมเคยวิวาทะทีผมบอกคุณมาถอดเลย
ครับ
ถ้าคุณไม่ถอดเดี๋ยวผมจะถอดไปให้
เออ
ที่ศูนย์คุณ
ครับ อืม
เขาบอกไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องมาเดี๋ยวส่งช่างไปดูเดี๋ยวส่งช่างไปดู
เออครับ
ผมก็ถามเพื่อนว่าเพื่อนบอกว่า คุณเอาไปคืนแล้วถ้าเผื่อคนมันไปคืนสักแสนคนเนี่ยมัน
อืม
จะไปเอาที่ที่ไหนเก็บมันต้องไปเช่าที่เก็บอีก
อือฮะ
นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
ประเด็นที่สองที่มันแขวนไว้อะ
อืม
บางทีไม่มีสัญญาณเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าโชว์แบรนด์ของเขาด้วย
อืม อา
ประเด็นที่สองก็ได้แบรนด์ประเด็นที่สามก็คือว่าเวลานั่นก็โอ้ย
ครับ
ค่ายนี้ยังมีคนนิยมอยู่เลยดูที่มองไปไหนก็แดงมองไปไหนก็ส้มมองไปไหนก็ดำเยอะ
เออครับ <chuckles>
มันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ทางธุรกิจเขา
อืม
อะฮะ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลคิด
ครับ
โชว์62ล้านหมายเลขอยู่นั่นน่ะ
อืม
แล้ววันนี้ก็ยังมาลุมมาตุ้มแล้วก็อีกอย่างนึงนะ
ครับ
รัฐบาลไม่สรุปบทเรียนเลยเหรอว่าใช้ธนาคารกรุงไทย ผมถือว่ารัฐบาลใจร้ายมากนะ
อืม อะฮะ
คือมันล่มแล้วล่มอีกล่มแล้วล่มอีกมันทำลายภาพลักษณ์
อืม
ทางสังคมของกรุงไทย
ครับ
ว่าระบบคุณแย่มากแล้วคุณจะดูแลลูกค้าได้ยังไง
โอ้โฮดังนั้นจริงๆก็น่าสงสารพนักงานกรุงไทยนะวันวันหนึ่งโอ้โฮหน้าดำคร่ำเคร่ง
ผมไม่สงสารนะคุณใจ
อะฮะครับ
ผมไม่สงสารนะจะมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จยังไงผมไม่สงสารก็คุณจะต้องบริการอ่ะ
เออ อืม
คุณต้องตั้งรับดิอันนี้นะ
คือ มัน ผมมองว่ามันเป็นความเฮงซวยของผู้บริหารไง ตั้งแต่ระดับบอร์ดลงมาถึงผู้จัดการ
แล้วโควิดเนี่ยมันปีนึงแล้วนะ
เพราะกรรมมันก็ตกอยู่กับพนักงานระดับล่างๆ ครับ
แล้วคุณไม่เตรียมความพร้อมระบบคุณไม่เตรียมอะไรแล้วผมก็บอกรัฐบาลใจร้ายมากทำลายภาพลักษณ์ของกรุงไทยลงไปทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหม
เออ อืม อืม ครับ
พนักงานก็ไม่มีความพร้อมอันนี้นะ
อืม
ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าในส่วนของแฟนๆรายการเนี่ยนะครับถ้าเคยได้รับบริการแบบผมก็
อืม
ส่งสัญญาณเข้ามาด้วย ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมไปประสบคนเดียวที่เดียวหรือเปล่าคือช่วงนี้เนี่ย
อืม
เดินเข้าออกธนาคารอาคารสงเคราะห์บ่อยนะครับที่สำนักงานใหญ่
อืม ครับ
คุณศักดิ์ชัยเชื่อไหมผมช็อกกับการบริการของเขานะ
อ่าฮะ
แต่ก่อนนี่ผมเรียนแล้วผมไปด้วยความปรามาสทำใจไปแล้วแต่ปรากฏว่าพอเราไปเดินเขาบอกว่าโต๊ะนี้ค่ะ
ครับ เออ
โต๊ะนี้ค่ะอูเขาให้บริการนะบางทีอีกโต๊ะหนึ่งมีปัญหานะเว้ยคุณคุยกันมายังไงเขาลุกจากโต๊ะเลยนะมาถามน้อง
อืมครับ
เรื่องนี้เมื่อกี้คุณพี่นี่ทำอะไรคุณก็บริการดีมากจนผมช็อกนะเฮ้ย
อื มครับ
คุณพัฒนาคุณปรับปรุงขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
แต่ผมไม่รู้ว่าสาขาอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ผมไปที่สำนักงานใหญ่เนี่ย
เออ ครับ เออสำนักงานใหญ่อ่าฮะ
ผมเจอบริการแบบนี้แล้วไม่ได้ว่าเจอแค่ครั้งเดียวนะ
เขารู้
เออความจริงนะ
อย่างที่
ว่าเขารู้ว่าสุวรรณไปป่ะเขารู้ว่าสุ
ความจริงน่า
ไม่ฮะ
<laughs> ความจริงน่าจะให้อาคารสงเคราะห์รับ
ผมไปนี่จะเป็น พี่ทวิต ผมไปนี่จะไปเหมือนแบบ ไอ้หนวดชาวบ้านนะมาติดต่องานไม่เคยพูดเลยว่าทำสื่อทำอะไรเลยผมชอบกับการให้บริการกันนะผมยังบอกเฮ้ยเขาปรับปรุงนะใช่ไหมผมเลยคิดว่าโอ้กรุงไทยยาวยังไง
เออ ครับ อืม เออ
ใช่ไหมฮะคือรัฐบาลคือชาวบ้านเนี่ยเขาไปด้วยความหวังไงตอนนี้ไปธกสผมอีก
เอาละ ครับ
ไปออมสินอีกแต่ผมอยากให้ไปธกสนะ
เออ อ่าฮะ เออ
ธกสจะได้รู้ซะบ้างว่าการบริการประชาชนเนี่ยแบบบริการตาสีตาสาเนี่ย
อืม
คุณจะไปอาละวาด ใช้อำนาจบาดใหญ่ใส่เขาในฐานะเจ้าหนี้ไม่ได้
อืม อืมอืม
คุณไม่ใช่เจ้าหนี้ชาวบ้านนะ
อ่าฮะ อ่าฮะครับ
ธกสเนี่ย
อืม
คุณคือสถาบันการเงินที่จะต้อง อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
อืม
บทบาทหน้าที่หลักของคุณเพราะคุณไม่ได้เอาเงินมาลงทุนเอง
อืม
คุณเอาเงินภาษีประชาชนโดยรัฐบาลมาให้พวกคุณลงทุน
อืม ฮะ
คุณบอกธนาคารเพื่อเกษตรกรโทษทีด้วยความเคารพคุณทะลึ่งเก็บภาษีเก็บ ดอกเบี้ยเท่ากับธนาคารพาณิชย์
ดอกเบี้ย อ่า
เลิกตอแหลประชาชนเถอะ
ครับ อืมอืม
ผมไม่รู้ว่าจะเร่งรัดหนี้สินผมเองหรือเปล่านะผมก็เป็นลูกหนี้ธกสอยู่ด้วยนะ
<laughs>
มีพูดกันแบบไม่ต้องเกรงใจกันนะ
ครับ ครับ เออ เอาส่งรูปไปหาพี่ทวีหน่อยพี่ทวีจะคิดว่าใครบ๊วยใครโหล
<laughs>
ผมเป็นห่วง คน
ห่วงใคร
เป็นห่วงคุณนิพนธ์บุญยมณี
อ้าวพี่ทวีมาอีกดอกหนึ่งก็คือประชาธิปัตย์
เพราะ
พี่ทวีห่วงเพื่อนพี่ทวีห่วงเพื่อนแล้วตอนนี้พี่ทวีห่วงเพื่อน
เหมือน <laughs>
ว่าเพราะว่า คืออย่างเงี้ยผมคิดว่าในประชาธิปัตย์มีบางกลุ่มที่ยัง กลุ่มอย่างคุณอันวาสาและอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
หรือซึ่งหรือกลุ่มคุณอภิสิทธิ์เก่าดีแล้วคุณเทพไทยพ้นสสไปแล้ว
ครับ อืม
ผมว่ากลุ่มนี้อาจจะสวน
แตกแถว
กับรัฐบาลแตกแถว
อืม
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
แต่พลังประชารัฐนี่ผมคิดว่าเขา ลุงป้อมคงสั่ง ใจเนี่ยนะใจเนี่ยคงอยากจะแตกแล้วนะฮะ
เออ สั่งแล้วสั่งแล้วอ่าฮะ
ใจคงอยากจะแตกแถวหน้าดูแหละนะ
ครับ เออ
เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์ก่อนนั้น กระแสก็ยังมาแรงว่าจะแตกแถวกัน
ครับ
นะฮะแต่ว่า
อืม
มันเสียภาพลักษณ์
อืม
นะฮะมันเสียภาพลักษณ์คงแล้วผมคิดว่า เขาคงจะให้ทุกพรรคเท่ากันหมดหมายถึงว่าพลังประชารัฐเองเนี่ยคงใช้ทุกพรรคแต่ว่า
อืม
ผมว่าในประชาธิปัตย์ด้วยกันเนี่ยจะมีปัญหากันเองเฉพาะประชาธิปัตย์
อืม ครับอ๋อ
ครับในมุมมองผมครับ
อ่าฮะเออ
นี่คุณสุภัทราถามมาเนี่ยแหม
และ
ครับ
ว่าพวกท่านอยู่ในวงการสื่อมานานรัฐมนตรีคลังถามจริงเก่งตรงไหนหมายถึงคนปัจจุบันแล้วฮะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเก่งตรงไหนแต่ผมคิดอะไรได้ลึกมากกว่ารัฐมนตรีคลังคนก่อนแล้วกันคุณสุภัท
อืม
ราคือคิดรู้สึกว่าไม่ได้เอาเงินผ่านกระเป๋าประชาชนไปสู่เจ้าสัว
อ่าฮะ แต่ก็พอๆกัน <laughs> ผมว่า
อืม
พอๆกันนะ
อืม
ก็คือเราก็ไม่รู้เราก็บอกว่าเราถามว่าเก่งตรงไหนเราก็บอกว่าอย่างเราก็คิดได้ลึกกว่ารัฐมนตรีคลังคนเก่า
อ่าฮะ
แต่คือท่านจีคังคนนี้นะฮะพูดถึงท่านจบเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยนะ
เออ ครับ
พื้นเพเรื่องเศรษฐศาสตร์คงไม่มีปัญหาและอยู่สภาพัฒน์
อืม
แต่ผมแปลกใจผมก็ชอบท่านนะเพราะหนึ่งท่านเป็นคนสมถะ
อืม
นะแล้วก็ทำงานการทุ่มเทมากต้องยอมรับทุ่มเทจริงๆ
ครับ
เป็นคนทุ่มเทซึ่งนั่นมากแต่ว่าติดนิดเดียวพอเหตุการณ์ที่ไปออกันนะแบงก์กรุงไทยผมนึกถึงว่าท่านเคยอยู่สภาพัฒน์มาก่อนเนี่ย
อ่า
วางแผนระดับประเทศมาแล้วทำไมมาวางแผนเรื่องแค่นี้พลาดได้ยังไง
อืม ใช่ใช่มันก็สะท้อน
นะฮะ นี่คือ
vision ของท่านนะ
ใช่ใช่
เรื่องแล้วไม่มีบูรณาการเลยเพิ่งจะมาบูรณาการตรงที่ว่าตอนชาวบ้านเนี่ยไปตากแดดตากลมและด่ากันทั้งประเทศเนี่ย
ใช่ ครับ
ถึงจะไปเชื่อมกับธกสไปเชื่อมกับ
อ่า
ออมสินความจริงอย่างที่คุณสุปันประทับใจธอสนะเชื่อมธอสไปด้วยอีกที่หนึ่งจะเป็นอะไรไป
ใช่คือแบงก์รัฐ
อยู่ในกำกับของกระทรวงการคลังอ่ะ
เมื่อวานที่ผม
ทำไมไม่ทำ
เมื่อวานที่เราผมโทรคุยคุณศักดิ์ชัยผมยังแนะนำเลยบอกเฮ้ยทำไมไม่ไปธกสไม่ไปออมสินช่วยกระจาย
เออ ครับ เออ
เพราะอะไรไหมครับกรุงไทยเนี่ยไม่ถึงชาวบ้านแล้วเพราะว่ากรุงไทยยุบสาขาเยอะมาก
ใช่ อันนี้ก็ผิดเจตนารมณ์ของการเป็นแบงก์รัฐนะ
อ่า ใช่ใช่
คือคุณจะไปทำ
เห็นก็บอกว่าวันจันทร์นี้เริ่มแล้วเริ่มไปธกสกับ
เออ ครับ
อ่า
ออม
ใช่ใช่ฮะ
เออ ครับครับ
ครับ
อ่าเราก็ว่าคนนู้นมามากแล้วนะครับ <laughs> ว่าคนมาเยอะแล้ว
อืม
เดี๋ยวเสนอทางออก
สมควรแก่เวลา
เสนอทางออกนะ
เดี๋ยวเสียเวลา ครับ
ผมเสนอทางออกว่าโอเคถ้าจะไปสามแบงค์ยังอยู่แล้วก็อาจจะพ่วงธอสไปในอนาคตนะ
อ่าฮะ ครับ
ถ้าคุณคิดว่าเจ้าหน้าที่ให้บริการไม่พอเนี่ยนะครับ
อืม
บัณฑิตตกงานยังมีอยู่เยอะครับ
นะฮะ
จ้างงานบัณฑิตตกงานไปเป็นพี่เลี้ยงคอยอำนวยความสะดวก
อืม
นะครับเป็นเจ้าหน้าที่สนามคอยอำนวยความสะดวกให้คุณป้าคุณยายครับมันเป็นยังไง
ฮะ อืม
ใช่ไหม มันเป็นยังไงอันนี้เตรียมเอกสารมาครบไหมเขาเรียกว่าคัดกรองเอกสารก่อน
ใช่ คือเรื่องไปบริการเขาถึงบ้านไม่ได้เหรอ ใช่ไหม
คือผมก็มันเป็นอย่างนี้คุณศักดิ์ชัยผมก็ไอ้สิ่งนั้นเราเคยตั้งคำถามกันแล้ว
เออ
ใช่ไหมบอกถ้าคุณกลัวว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
เออ
จะทำข้อมูลเอาแต่ญาติพี่น้องของตัวเองเข้ามาเนี่ยหรือตกแต่งข้อมูลเนี่ยหนึ่ง
อืม
บัณฑิตตกงานไง
อืม
นะครับหนึ่งคุณจ้างงานด้วยแล้วก็สร้างรายได้ที่จะหมุนเวียนอยู่ในระบบได้ด้วยเพราะว่าคนที่ได้ตังค์ไปมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
เขาก็ต้องมาเขาก็ต้องใช้จ่ายเขาก็เอาเงินเข้ามาสอง
อืม
ก็คุณบอกคุณมีข้อมูลอยู่แถลงข่าวอยู่หน้าไมค์เป็นแรงคุณก็บอกเขามีข้อมูลอยู่
อ่า อ่า
พอมันคีย์ข้อมูลไปพอมันไม่ใช่ได้ตังค์แล้วมันก็ดีดออก
ครับ
ในไหนที่คุณสุปันเสนอทางออกแล้วใกล้หมดเวลาผมเสนอนิดเดียว
ครับ
อ่าฮะ
นะ ถ้ามันมาดูกลุ่มไหนเราคิดว่าเรามีบัญชีเราใส่บัญชีไปเลยในต่างประเทศ
อ่า
กลุ่มชาวบ้านระดับรากหญ้าจริงๆไม่บัญชีกองทุนหมู่บ้านครับ
ครับ อ๋อเออทำไมมองข้ามไปเลยอ่ะ
กองทุนหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่กำนันผู้ใหญ่บ้านดูแลคนเดียวนะ
เออใช่ใช่ใช่
เป็นกรรมการ
มีกรรมการที่มันไม่รั่วไหลหรอกครับ
เออ
มันรู้อยู่แล้วว่าใครยากใครจนมันจะฟ้องกันทั้งหมู่บ้านอยู่แล้วงั้นกองทุนหมู่บ้านเนี่ยดีที่สุด
ครับ อืม อืม
นะงั้น
เออ
ขอเสนอสั้นๆคือกองทุนหมู่บ้านกับใส่บัญชีนะในกลุ่มไหนที่ใส่บัญชีได้ใส่บัญชีไปกลุ่มไหนที่
ทำไม เออ ครับ ครับ
ไม่มีบัญชีกองทุนหมู่บ้านครับ
เออ
ไปแสดงอย่างนี้
ถ้ากลัวนะก็เอาอสมมาเป็นหน่วย sniper หน่วย zapper
ครับ เออ เออฮะ
เนี่ย
คอย
เออ
ผม
สกรีนให้อีกทีนึง
sweeper นะเก็บตกนะฮะเออ
คอยสแกนให้ดีเพราะว่า
ผมเกรงจะเป็น
อสมเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ผมเกรงว่าจะเกิดการระบาดรอบใหญ่จากกรณีกรุงไทยนะเนี่ย
เห็นตรงในคุณเป็น
นั่นน่ะสิ
เกรงมากเพราะว่า
มันน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ครับ เพราะอะไรไหมครับอย่างที่คุณสุปันพูดถึงเนี่ยคนที่ไปคือคนที่บางทีลงไม่ได้อะ
ครับ อ่าฮะ
อยากไปสอบถามเจ้าที่นี่คนใกล้ตัวผมนะคนแถวบ้านเนี่ย
เออ ครับ อืม
เขาลงเองไม่ได้เขาเลยต้องอยากไปให้เจ้าที่ลงให้หรือไปสอบถาม
ครับ อืมฮะ
เจ้าที่ไม่มีเวลา
เออ
ปรากฏว่าคนไปต่อแถวด้วยกันเนี่ยไปลงให้
ครับ
อ๋อเอาหัวชนกันเออ
ไปช่วยกด หัวชนกัน
ครับ
หัวชนกันแบบโอ้โหไปมุงดูกันอะไรเงี้ย
อืม เออ อ่าฮะเออ
นี่คือสิ่งที่อันตรายมากซึ่งคนคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ
ใช่
กองทุนหมู่บ้านครับไม่ต้องแบงก์เพราะว่าตอนนี้แบงก์มันเหลือน้อยแล้วครับผม
ใช่ ใช่ใช่ ครับครับอ้าว อ้าวปิดท้ายด้วยคุณสุปานอีกทีครับพรุ่งนี้เสาเสวนาจะมีทีเด็ดอะไร
พอพรุ่งนี้เสาเสวนานี่เชิญนักวิชาการและก็นักการเมืองในอดีต
ฮะ
มาวิเคราะห์
ครับ
ในเชิงวิชาการแง่มุมว่าสิ่งที่อภิปรายมา3 วันเนี่ย นะครับ
อืม
ในส่วนของ ฝั่งรัฐบาลเป็นยังไงฝ่ายค้านเป็นยังไง
อืม
และประชาชนคนที่ติดตามการอภิปรายเนี่ย นะครับในสังคมบ้านเราเนี่ยจะได้อะไรจากการอภิปรายไม่ไว้ใจครั้งนี้และทางออกคืออะไร
ครับ อืม
คนที่จะมาคุยให้ฟังนี่ผมคิดว่าแฟนๆการเมืองซีดเลย
อืม
อาจารย์สัญญาสถิรบุตร
อ๋อ
เป็นนักการเมืองซึ่งเคยเล่นงานการเมืองในสภา
ครับ
นะครับแล้วก็คลุกอยู่กับนักการเมืองหลายคน
เออเคยสร้างปรากฏการณ์กวาดกรุงเทพจนกระทั่งอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์สอบตกอ่ะ
นะครับแล้วไม่ใช่พรรคเดียว
คุณสัญญาสถิรบุตรอะ <chuckles> ครับ
เคยสร้างปรากฏการณ์ไงใช่ไหมฮะ
ไหนประชากรไทย
อ่า ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็
อ่า
ประชาธิปัตย์ประชากรไทยใช่ไหมฮะแล้วอีกอันหนึ่ง
ใช่ ครับ
อืม
เรื่องของนิคมจนะที่สภาไม่ได้พูดกัน
อ่าฮะ ครับอ๋อ
อันนี้เอาตัวแทนชาวบ้านจากจนะมาพูดเลย
เออ ครับอืม
สองเรื่องพรุ่งนี้เจาะสองประเด็นนี้คือเรื่องของจนะที่สภาไม่ได้พูดกัน
เออ ครับอืม
นะ
อืมอ้าว
มาเปิดประเด็นถกกันต่อไว้ตกลงมันยังไง
ครับผม
ครับ อ่า
นะฮะ
ก็ตามฟังนะครับ
ครับ
96.5 เมกะเฮิรตซ์อสมท 10 โมงถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้ครับ